คอนเทนต์ของเราก็คือ
กินเสี่ยงดวงครับผมวันนี้
อ่าเช่น
สุ่มแต่ละอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวเราก็จะสุ่มก่อนเราจะได้เส้นอะไร
มีน้ำ อ่า มีเส้นอะไรอ่า
อ่า
อะไร
น้ำเขียวน้ำตก
อ่า อันนี้เขาเรียกอะไร
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเขียว
อันนี้อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
โอเค ว่ากูจะอธิบายเป็นขนมอะไรดีวะ
มึงว่าจะหมดจริงเหรอวะ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่องแฝดสยอง Channel ครับผม
สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่องแฝดสยอง Channel ครับผม ก็วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรดี
อ้าวไอ้เหี้ยยังไม่มีชื่อเหรอ
อ่า คอนเทนต์ของเราก็คือ
กินเสี่ยงดวงครับผมวันนี้
อ่ามันจะเป็นยังไงก็เราเราจะใช้
มันจะเป็นแบบว่าเอาเมนูอาหารมาแต่ละเมนู
อ่า
อาจพูดว่าเป็นรายการก็ได้แต่อันนี้เป็น อี พี แรก
อี พี แรก
เราจะเป็นเราจะเป็นก๋วยเตี๋ยววันนี้
วันนี้เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวก่อน
เริ่มจากก๋วยเตี๋ยว
ก็คือเราจะให้เลือกสมมุติว่า
ก๋วยเตี๋ยวมันมีเครื่องปรุงมีพันวัตถุดิบอะไรบ้างเนี่ย
มีเครื่องปรุงหลายอย่างเออ
สุ่มสุ่มแต่ละอย่าง
เช่น ก๋วยเตี๋ยวเราก็จะสุ่มก่อนเราจะได้เส้นอะไร
มีน้ำ อ่า มีเส้นอะไรอ่า
อ่า
อะไร
น้ำก๋วยเตี๋ยวจะได้น้ำอะไร
น้ำอะไรน้ำอะไร
อ่าเครื่องปรุงมันจะได้แบบไหน
เครื่องปรุงความหวานได้แบบไหนความเปรี้ยวได้แบบไหน
อ่า คร่าวๆแบบนี้
ความเค็มได้แบบไหนอ่าคร่าวๆ
หรือว่าเราไม่รอช้า
ไม่รอช้าแต่วันนี้ผมมีลูกทีม
มีลูกทีมอ่าต้องแบ่งทีมด้วย
ผม ผม ผมไม่ได้แข่งเองวันนี้ผมมีลูกทีม
อ่าก็คือกติกากติกาของเราก็คือ
ทีมเนี่ย อ่ะกติกาของเราคือ
เราจะแบ่งทีมเป็นสอง
แบ่งทีมเป็นสองทีมละสองคน
ซึ่งผมหนึ่งทีมโบ๊ทหนึ่งทีม
อ่ะ อ่ะ
อ่า
แต่วันนี้ผมไม่ใช่เป็นคนกินนะต้อง
อ๋อไม่ไม่ใช่คนกิน
เออ แต่มึงกับไอ้ไนท์ทีมเดียวกัน
อ่าผมจะมีฝั่งผมจะมีผมกับไนท์
อ่ามึง อ่า
อ่าแล้วฝั่งโบ๊ทอ่ะ
ฝั่งผม เขาเรียกเด็กฝึกงานดีกว่า
เด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงาน
มีกี่คนเนี่ย
มีสองคนพอดี ผมเลยรอดไง
อ๋อคือมึงมีหน้าที่มาสุ่มให้เขากินแต่มึงไม่กิน
ใช่ ใช่ ก็ไม่เดี๋ยวมันเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวกูสามคน มึง มึงกินสองคน มึงแพ้สามนะ
อ๋อ
ถ้าถ้าสามต่อสองอ่ะ
กินได้หรือเปล่าก่อน
มันแข่งกินให้หมดด้วย มีแข่งกินให้หมดด้วยอ่าเริ่ม
อ๋อ ก็ใช่ไงก็มันจะกินได้หรือเปล่าเพราะเราเสี่ยงดวง
ของผมของผมมีไอ้ต้าไอ้ฟุกมา เดี๋ยวสุ่มเลย เริ่มสุ่มเลย
เริ่มเริ่มสุ่มเลยมา
มา
เริ่มจาก
เราได้เอาเส้นมาเรียบร้อย มีเส้นหมี่ขาว เส้นหมี่เหลือง แล้วก็เส้นใหญ่
มาดูกันว่าใครจะได้อะไร
ไปฉุบ ชนะกดก่อน มา เปล่ายิงฉุบ อ่ะ กูกดก่อน
โอเค กด
เริ่ม มันหมุนช้าจังวะ กูช่วยหมุนให้ หมี่ขาวครับ ของโปรดประโยชน์เยอะ อืม อืม เอาเลย ผมได้หมี่ขาวครับ
ตอนนี้ก็เหลือแค่เส้นใหญ่กับเส้นมีเหลือง
มีเหลือง
มีเหลืองแน่นอนโอเคผมมีเหลือง
เอ๊ะ
เรามาใส่เส้นกันก่อน
แอคทำเหี้ยอะไร
มีเหลือง บะหมี่ก็มีเหลือง
ไม่กูกินด้วยไง
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ก็มันไม่ มันเป็นก้อนอ่ะ กูก็ช่วยเอาไง ออกเนี่ย เออ มา
ทำเป็นรู้ทันนะโถ
เออ ต่อไปน้ำ มันเหมือนจะมีดีแค่อันเดียวอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ อันเนี้ย
เอ้าเผื่อมึงจะแบบว่าลองกินปั๊บแล้วก็แบบเฮ้ย
โอ้ยอยากให้เธอสมมติอย่างนี้เขาเรียกอะไร
น้ำเขียวน้ำตก
อ่า อันนี้เขาเรียกอะไร
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเขียว
อันนี้อ่ะ
ก็เตี๋ยวน้ำแดง
โอเคกูเพิ่งเลยได้ยินมา
เผื่อจะเป็นเมนูใหม่ที่เราคือ
เนี่ย
เราค้นพบขึ้นมา
ปุ๊บนี่ไงอ่ะเดี๋ยวรอบนี้กูให้ลูกน้องกูเป็นคนสุ่มไอ้ต้าวะถ้ามึงสุ่มดีมึงก็จะได้น้ำตกมา
แต่กูว่าเส้นหมี่มันเหมาะกับน้ำเขียว
ไป
ไม่เปิดชุบเหรอ
มาชุบก่อน มาชุบกับมันก่อนมาชุบกับมันก่อน
มึงเป่าให้กูดิ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงชนะผัดกัน
ให้กูก่อน ผัดกันอะไรไม่เกี่ยวจะผัดกันได้ไงรอบนี้มันผัดกันไม่ได้นี่เป็นไงต้ามามึงต้อง
ผัดกัน
มึงดูดวงมึงดูดวงกูนะ
มาแล้ว น้ำตกมึงต้องมาแล้ว
มึงดูดวงกูนะ
น้ำตกมึงต้องมาแล้ว โอ้
น้ำตกเป็นของเราอยู่แล้วว่ะ จริง
โอเคน้ำ
เห็นปะ เห็นปะ
โอเคเล
โอเค
มันคือสีน้ำตกไง
ย
นี
โอเค
เห็นปะ
่
โอเคเลยเยี่ยม
เหนือเหมือนน้ำตกอะ
มาดูกูดูกูบ้าง
อ่ะดูอ่ะดูดิจิ้มดิจิ้มดิ
น้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวพิสดารวะเนี่ย
นั่นแหละ
แดง
น้ำแด
น้ำแดง
ง
น้ำแดง
โอ้
เอาน้ำตกมาทำไม
แล้ว
โอเค โอเค
คืออะไรของดีคือไม่ให้กูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อน
เฮ้ยเข้าก๋วยเตี๋ยววะ
ข้าวอยู่
ปกติมึงกินก๋วยเตี๋ยวมึงก็จะแบบว่ามีพวกน้ำอารมณ์ข้างๆอยู่แล้ว
แค่มันก็ผสมกันในท้อง
แต่แค่ว่าแค่นี้เราเอามากินพร้อมกัน
อ่ะหนึ่งสองสาม
ซ่าไปเชียว
พอพอก็ได้
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
เตี๋ยวน้ำเขียว
ไหนไหนขอดูมีเหลืองหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อน
อะไร มีเหลืองน้ำแดงเนี่ย
มีเหลืองน้ำแดงอ่ะดูมีเหลืองน้ำแดงก่อน
หมดเลยไหม
ไก่ ไก่อยู่แล้ว
จะอิ่มเลยล่ะ ไม่น้อยไปเดี๋ยวกูเทให้
ไม่ไม่ก็เทพอดีพอดี
ปกติเขากินมีเหลืองแห้งนะ
เฮ้ยมีเหลืองแห้ง
มีไม่ไม่แห้ง ไม่แห้งมันดูของกูดิ
เดือดมาเลยอ่ะ
อ่า
เฮ้ย
มึงดู
ได้ว่ะ
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
มึงดูหอยว่าดีเดือดมาเลยอะเดือดเลย
เอ้ยเดี๋ยว
เดือดเลย
เอ๊
เครื่องปรุงเอ้ยน้ำน้อยไป
โอ้เลย
ะ
ป่ะเดี๋ยวเครื่องปรุงมันละลายนะ
อ่ะต่อไปอะไร
เดี๋ยวก็แดกกับกูพวกมึงอ่ะ
ต่อไปอะไร
เราเราเรามาปรุงน้ำมันก่อนเลย
อ่า
ปกติปรุงอะไรก่อน
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลก่อนน้ำตาล
น้ำตาลก่อนเลยขาดไม่ได้
เอาของหวานก่อน
อ่ะ
อยู่ข้น
น้ำตาล
ต่อไปเป็นน้ำตาลเราจะมีน้ำตาลทรายหมวกของหวานหมวกของหวานน้ำตาลน้ำเชื่อมข้นนมข้นมา
หมวกของหวานดิเขาเรียกหมวกของหวาน นมข้น ก็คือมันหวานนั่นแหละ
พูดชื่อแดงก็ต้อง
ไปชุบ
เอาแบบแม่นยำแม่นยำกูว่านมข้นน่าจะเข้าตอนเนี้ยจริงๆด้วยนมข้นเข้าไอ้นายเชื่อกู
มึงใส่น้ำตาลไปไม่ละลาย
เริ่ม
น้ำตาลเม็ดอ่ะ
เสียงไวมากเลย กูขอลุ้นหน่อย อะไร
น้ำเชื่อม กูขอ
น้ำเชื่อมอืม คือจะไม่มีใครได้น้ำตาลเลยใช่ไหม
อืมชัวร์เลย
แต่กูว่ามันมานมข้นแล้วว่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้ย
ใช่เหรอ
เอ้ย
เออนม
เอ้ยนมข้นเอาไป
นมข้น
เอ้ยเทกันเทกันดีกว่า
เทกันนี่กะ เอาก็มึงก็ลองดูดินี่นะครับน้ำเชื่อม
ไปมา เอาเอาแบบกินได้เอา
โอ
เอาแค่
แบบ
้
นี้แค่นี้แค่นี้พอแค่นี้พอ
กินได้เออเอาแบบเอาแบบกินได้เอาเทเท่ากันเทเท่ากันไอ้บัสเทเท่า
เอาแค่นี้พอ
เท่ากันเท่ากัน
กัน เทเท่ากัน
ผมมีทำหัวใจด้วย
君の虜になってしまえばきっと。
ไอ้บาสไม่ใช่แล้วมันเยอะกว่ากูนะกู
ไอ้ว่าไม่ได้กินโรตีนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่แต่นี่มันอร่อย น้ำน้ำนี่คืออร่อยไอ้โบ๊ทมันไม่ไม่ต้องให้กินแล้วอย่างนั้น
เอ้ากูไม่รู้มันต้องต่อ
โอเคจบ
อันนี้ต้องกินหมดด้วยเหรอ
ถ้าใครหมดหรือใครเหลือน้อยกว่าชนะ
อ่ะต่อไปเครื่องปรุงอะไรของของเปรี้ยว ต่อไปโหมดมะนาวน้ำส้ม
หมวกของเปรี้ยว
เออหมวดของเปรี้ยวต่อไปหมวดของเปรี้ยวเรามีน้ำส้มสายชูอันนี้เขาเรียกวิตามินซี
รสเลมอนนะมันรสมะนาว
รสเลมอนรสเลมอนอันนี้ก็เป็นน้ำมะนาวเทียมนะฮะเอ้ยปล่อยชุบชุบโอเคมากดก่อนไม่อยากกดอะแต่จะใครกดก่อนกดหลังก็ไม่น่าไม่น่ากดเท่าไหร่
จริง
ไม่ซีวิตซีวิต
ของหวานนะ
ไม่แต่มันเปิดยังไงเนี่ยเพราะเพราะกูมือกูไปขยำมาเนี่ยมันลื่น
ก็บีบ
เบรกดิเบรกดิ
ต้องใส่ชู
อ้าว
ปกติก๋วยเตี๋ยวปกติ
ปกติปกติปกติน้ำก๋วยเตี๋ยวมัน
ไม่
ใช่
ใส่น้ำส้ม
แต่ไม่
ไม่
สายชู
มันมันไม่มันไม่ปกติตรงไม่เราใส่เองกันดีกว่าอันนี้อันนี้ใส่
ปกติต้องไอ้โบทใส่ให้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันรูใหญ่มากเลยนะ
เองเนี่ย
อ่ะใส่เองก็ได้ใส่เอง
โอเคใส่เอง
อันนี้ใส่
คิดว่าแบบตามสมควรอ่ะดูนี้ดูนี้น้ำส้มสายชู
ตวงตวง
หนึ่งฝาหนึ่งฝา
อุ้ยหนึ่งฝาก็เยอะแล้วนะ
อ่ะเท
อืดหมดแล้วนะตอนนี้ไส้อืดหมดแล้ว
เยี่ยมไม่ได้วะไม่ได้เยอะเกินอื้อหือกลิ่นมานะ
เอ้ย
พอแล้วนิดเดียว
กลิ่นมาอ่ะน้อยไป
นิดเดียว น้อยไปอะไรก็ส้ม
ไม่แดกอ๋อ
เห็นไม่แดกทีใหญ่
มันเท่ากันอ่ะต่อไปอะไรโหมดไอ้นี่โหมดเค็มโหมดเค็ม
หมดเค็ม ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดของเค็ม
ของเค็มมีเกลือแล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็มีโชยุ
เหมือนกันแหละ
มันก็เค็มเหมือนกันแหละ
แต่ว่าอันนี้น่าจะอร่อย
ไม่แต่กูว่าไม่อร่อยแล้วทางโต๊ะโต๊ะเนี่ย ไม่ชอบ ไม่ไม่เคยชนะกูเลย
ก็ไม่เป็นไร มึงว่ามึงได้อะไร
โชยุ
ปลา
อ่ะกูยื่นให้เลยเนี่ย กูต้องโชยุเท่านั้นเพราะว่ากูขี้เกียจแกะเกลือ
ทำไมนะ
เออขำอะไรกัน
อ่ะแล้วมึงได้น้ำปลาก็แบ่งกันนะ
สิบเค้ก
นั่น น้ำปลาเหมือนกัน ใส่ไปเลยเนี่ยน้ำปลาเหมือนกัน
โอเคน้ำปลาก็น้ำปลา
เออมา
โอเคซ้ำก็ซ้ำ
เค็มปีไอ้เหี้ย
อะไรอะเหยาะหรือ
ไม่ลงเลยอ่ะ
ไม่ลงเลยอะเมื่อกี้บีบใส่กูเยอะกว่าตอนเนี้ย
อะไรไม่จริงอ่ะ
เนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
ปิดเดียวปิดเดียว
มันปึ๊ดมาเลยอ่ะ
เออปิดเหมือนกันเออ
อ๋อโอเคมา มันน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้โห กินแรงอยู่นะ
ไปชุบเลยมีสองอันพริกหมดหมดพริกเรามีพริกแห้งกับพริกสด
อ่ะมา
ไม่ต้องสุ่มชนะพริกแห้งแพ้พริกป่น
เอาได้ดิ
ชุบ
ใส่ให้หมดเลยก็ได้เอาจริงๆอ่ะ
ใส่หมดเลยก็ได้ปะโถ
ไม่มันลกมันลก
โอ้
ใส่ตามแบบว่าปกติที่มันกินแล้วอร่อยนะ แค่นี้พอเยอะแล้ว
ดูดิกูใส่ห้าเม็ดอะ
ดูดิ
เอาก็ปกติกูกินพริกน้อยไงกินก๋วยเตี๋ยวอะกู
มึงใส่มันแดงเข้ากูดิ
ตอนนี้เราปรุงอาหารเสร็จที่เรียบร้อยต้องจัดจานหมูหมูกับลูกชิ้น
เพื่อ มันคือก๋วยเตี๋ยวไงเราต้องจัดจานให้มันสวย
ใช่ ไหนอยู่ไหนถุงนึง
อยู่ถุงเดียว
มันมีสามถุง
แอบกินจะไม่แอบกิน
แน่ แน่ เก็บเก็บไว้ครบเซตเลยอ่ะ มามาเดี๋ยวกูส่งลูกน้องกูเข้ามาเลย
เรากินอะไรให้มันกินได้ก่อน
เฮ้ยเราชิมน้ำกันก่อนอย่าเพิ่งเริ่มกิน
อ่ะชิมชิมชิมน้ำ
ผมชิมไหม
ชิมน้ำกันก่อนบรรยายความรู้สึก
อะ
อ่ะมึงชิมน้ำก่อน
เอาเลย
น้ำนี่ข้นจัด
กูไม่ได้กิน
<laughs> ได้กลิ่นอะไรหลักๆได้กลิ่นหวานนำ
หวานหวานนำมาเลย
เฮ้ยมึงรีบกินดิ
เฮ้ยขนมหวานว่ะเอาอ่ะ
เออ
ขนมหวานใส่พริก
มันมาไม่ถูก
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาดิเอาลองดิ
ไม่มันคือที่อะไรกันอ่ะ
ฮะ
ไอ้เพิ่งกูกูในในในฐานะที่กูเป็นคนปรุงอ่ะเดี๋ยวกูขอชิมหน่อยแป๊บนึงหนึ่งสองสาม
อยากกินลูกชิ้น
โอ้ยเอาเลยเนี่ย
อะไรเป็นไงอ่ะ
หมูกระเด็น
อันไหนเราลองชิมของเรากันก่อนเมื่อกี้กูคนไปละ
อ่า
เฮ้ยใช้ได้นะกินอ่ะ
อืมหอมดีหวานเจี๊ยบ
เฮ้ยอร่อยเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกินได้
เดี๋ยว
อันนี้มันมันรสชาติแบบเหมือนของหวานอ่ะอร่อยอ่ะ
เอาดิเอาดิกูสั่ง
หน้ามึงโคตรอร่อยเลยอ่ะ
เอออร่อยจริงด้วย
หน้ามึงอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้หมด
ทำกินได้เลย เรามาเริ่มกินกันดีกว่า
แป๊บนึงก่อนจะเริ่มกินกูขอลองชิมของถ้วยนี้หน่อย
อ่ะ
อ่ะผักกันชิมดิ
อยากรู้ว่าอร่อย
เอาเอาเอาความจริงเลยเต็มสิบให้เท่าไหร่รสชาติเดี๋ยวนี้เราบรรยายให้คนดูนึกภาพออกว่ามันมีกลิ่นอะไร
ความอร่อยใช่ไหมเต็มสิบอ่ะ ได้ได้ได้
อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อยากลองปะลองปะลองกูดู
ไม่ไม่ลอง
อร่อยถ้วยมึงเต็มสิบกูให้หนึ่ง
มันหนึ่งของเราอะไรอ่ะ
ศูนย์จุดห้า
มีแต่ลบเลย ไอ้ยังไม่ฉุนขึ้นจมูกเลย
เออเยี่ยมันฉุนกัน
คือแบบถ้วยนี้กูบรรยายไม่ถูกอ่ะแดกเข้าไปเป็นหวานอ่ะแต่คือมีกลิ่นพริกขึ้นมาด้วยอ่ะ
ไอ้ชิวๆเลยเขากินอ่ะ
เออแม่งออกหวานหวานเหมือนขนมหวานซะงั้นอ่ะอันเนี้ย
สบายแล้วอย่างงี้กู
หนึ่งสองครับเริ่มกินใครเดือดร้อนมาชนะ
ไม่ต้องรีบ
ต้องรีบ
ไม่ต้องเกี่ยงกันไม่ต้องเกี่ยงกัน
ไอ้กูกินผักให้ไอ้ตา
โอเค
เหี้ย
อืม ขนาดเนื้อหมูยังมีรสชาติ
อร่อยนะ
เอาแล้วคีบแต่ผักด้วยเส้นไม่คีบเลย
ได้มันอมน้ำ
แล้วใส่ไปก่อนด้วยเส้นนะ ไม่รู้ซึมไปเท่าไหร่แล้ว เขาต้องห้ามโชว์อาการ
มึงมึงมาพร้อมกูดีกว่ามามาพร้อมกูดีกว่ามึงอะ
มา เส้นอย่างเดียว
เส้นอย่างเดียว
เอาเอาสู้มาให้ได้ตา
เอาดิโอ้ยเยี่ยมน้อยเกินของมึงอะกูเอาออกก่อน นี่ มองกล้องอ้าปาก
อ้าปาก
โคตรเท่ใจยังได้
อุตส่าห์ปรุงแล้วอ่ะ
อะไรตะกำบอก
เอ้ยไอ้โบ๊ทมึงมานั่งนี่คือมึงจะชิมใช่ไหม
กูไปหาทับปก กูจะอธิบายเป็นขนมอะไรดีวะ
มึงเรียกว่าขนมได้อีกเหรอ
มึงช้าเดี๋ยวแพ้มันเนี่ย
ไม่เหมือนน้ำเขียวใส่นมอ่ะ
มันกินได้เหรอวะ
แล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยไปเดี๋ยวแพ้เพื่อนไป
เฮ้ยมันอร่อยอยู่
ใช่ของมึงอ่ะดูของกู
ยอมไหมล่ะมึงอ่ะ
ไอ้ตาดู
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอมก็ไม่ต้องยอมแต่กูไม่ยอมอยู่แล้ว
ชนะได้เลยนะ
กูก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไร
ได้ยาแก้ท้องเสีย
อ๋อแล้วคือถ้าแพ้ท้องเสียก็ไม่ได้ด้วยยา
นี่นี่ ใช่ เฮ้ยมึงไม่ต้องรอแล้วเข้าปากไปเลยไม่ต้องมาพันแล้ว
เดี๋ยวนะ ไอ้โบ๊ทน้ำเขียวไปไหนต้าดูทรงหิวนะ
ไป
กินกินหมดกินให้หมดเลย
กระโดดตาม
มันกินได้จริงๆอ่ะ
เหรอ
ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก
อะไรนะ
มาดูไอ้บาสดิดูโอ้โห
อืม
ยัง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 
เอ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
เมื่อกี้เอาขึ้นหรือเอาลงนะ
ไหนไหนดูดูในสักทีไปทำมันใหญ่ๆแบบไอ้บาสเมื่อกี้เฮ้ย
นัก
เกินไปปะวะเฮ้ย
เฮ้ยเว้ย
อืมกันหมดแล้ว
ไปไป
เหี้ยเอ้ย
ไอ้ต้าไปซดน้ำกระดกเลยทำท่ากระดกไปไป
กระจอกแค่นั้นอ่ะ
กระจอกนี่ดูดูดู โอ้โหเสียดายว่ะผมไม่ได้นั่งกินด้วยวะเถอะ
เออจะได้ด้วย
อืม
เฮ้ยจริงมันหมดแล้วเนี่ยของเราอ่ะ
อืม
ชนะแล้วเราอ่ะ
ยังไม่หมดเลย
ยังยังยังไม่เหลือ
ตลกเหรอ
ลองเซ็นดิ
ยังไม่หมด <laughs> ยังไม่เหลือเลย
อ่าคนละคำเว้ยเพื่อน
กูว่ารสชาติของเราไอ้ต้ามันไปเพี้ยนตรงไอ้นมข้นที่มันบีบบีบบีบอะ
มันหุ่นฮึ
ไปจุ่มพริกอะไรแม่งหวานหวานนมข้นใช่ เฮ้ยหมดแล้วอ่ะ
อืม ชนะแล้ว
เอาไอ้ต้าพอพอต้าพอแล้วโอเคโอเค
เออ พอแล้ว โอเคกูแพ้
แพ้แล้ว
พวกเราแม่งปรุงอร่อยมากไอ้เหี้ยแม่งสุดยอดพวกเราสองคนคือจริงๆแล้วการปรุงอาหารพวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะมี
เออ
อี พี ต่อไปซึ่ง อี พี แรกเราประเดิม ซึ่ง อี พี แรกประเดิมทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าพวกเราแม่งเก่งขนาดไหน
ไม่ไม่หยุดไม่หยุดแค่นี้ละ
แบบขนาด ขนาดไม่หยุดไม่หยุดขนาดสุ่มดวงนะเรายังแบบว่ากะปริมาณว่าเออน้ำตาลควรใส่แค่นี้เท่านู้นเท่านั้นน้ำของเค็มของเปรี้ยวของอะไรเงี้ยเรากะได้พอดีเราทำไม่ได้อร่อยมากจนมันหมด
รีบ รีบไปไหนรีบไปอ้วกรู้
เดี๋ยวรอบหน้าสุ่มเครื่องปรุงมาทีเดียวเลยแล้วพอรู้เครื่องปรุงเป็นอะไรปุ๊บใส่ให้มันเข้ากันเอง โอเคคลิปนี้ใครชอบอยากให้ทำอีกเป็นเมนูอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กูไม่กูไม่ชอบกูไม่ชอบกูไม่ชอบ
ถามว่า ถามว่ามัน ถามว่ามันสนุกพวกเราไหม
สนุกนะ
สนุกตอนปรุง
สนุกตอนตรง
ตอนกินอะ
มันก็นี่ไงให้คนดูลุ้นเนี่ยว่าสรุปมันกินได้ไหมสรุป
แล้วทำไมพี่โมไม่กินคะฮะ
มันก็กินไม่ได้ครับ
ไปทำเหี้ยอะไรมาสลบ
ไปทำตามาครับผม
โอเคจบไม่ต้องถามกันแล้ว
ไม่ต้องอะไร โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
อะไรวะเนี่ย
ไม่รสชาติมันเด็กไม่ได้สักอันอ่ะ